เอ ไอ เทคโนโลยีเป็นของดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกันมาถึงยุคไอ้ generative เอ ไอ และ language model อย่างที่เราเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ เพราะมันจะช่วยอะไรต่างได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้ เอ ไอ กลายเป็นที่มาของฟองสบู่ก็คือแล้ว ก็คือบริษัทผู้ประกอบการ เอ ไอ ไงนะ ซึ่งมีมูลค่าของ Market Cap มีการเพิ่มขึ้นของไอ้ Market Cap มีการเพิ่มขึ้นของการแสวงหา Capital Gain เนี่ยอย่างเยอะแยะมากมาย และเกิดความไม่สมดุล เอ ไอ โดยตัวมันเองมันไม่ได้เป็นตัวก่อฟองสบู่ ผู้ประกอบการธุรกิจ เอ ไอ ต่างหากที่ดำเนินโมเดลธุรกิจในขณะนี้ ถ้าเผื่อว่าคุณต้องการให้มันสมความสมดุลระหว่าง demand supply base กับ demand base เพิ่มมากขึ้นเนี่ย คุณจะต้องไม่ทำให้เศรษฐกิจโลกมันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็คือการเกิด decoupling คือตอนนี้เราวิเคราะห์ว่า
ค่ะ
เอ ไอ มันจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่าเนี่ย เราวิเคราะห์ค่อนข้างจะผิด คือตัว เอ ไอ เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ มันไม่ มัน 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 ไม่ มันไม่ ไม่ ไม่เป็นตัวแปรในการนำไปสู่การเกิดฟองสบู่หรอก เอ ไอ เทคโนโลยีเป็นของดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกันมาถึงยุคไอ้ generative เอ ไอ และ language model อย่างที่เราเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ เพราะมันจะช่วยอะไรต่างได้เยอะแยะมากมาย อ่า มันมีคุณูปการมากล่ะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้ เอ ไอ กลายเป็นที่มาของฟองสบู่ก็คือแล้ว ก็คือบริษัทผู้ประกอบการ เอ ไอ ไงนะ ซึ่งมีมูลค่าของ Market Cap มี มี มีการเพิ่มขึ้นของไอ้ Market Cap มีการเพิ่มขึ้นของการแสวงหา Capital Gain เนี่ยอย่างเยอะแยะมากมาย และเกิดความไม่สมดุล ก็เหมือนกับไอ้ตอนที่เราเกิดไอ้ dot-com crisis นะครับ หลังจากที่มันเริ่มเกิดยุค สองจี ยุค สองจี มันเกิดในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหม สมัยบิลคลินตันนี่นะ ที่เขาเปิดเสรีอินเทอร์เน็ตเปิดอะไรทั้งหลายเนี่ย คำถามมีว่ามัน มันไม่ไอการเกิดฟองสบู่ขึ้นมามากมาย จนกระทั่งเกิดฟองสบู่ ดอท คอม แล้วแตกตัวแล้วก็สร้างความเสียหายมากเนี่ย มันไม่ได้เกิดเกิดจากความผิดของ สองจี นะ เป็นความผิดของอะไรครับ ของการบริหารจัดการของบริษัทไฮเทคต่างหาก ต่างหาก ที่คุณทำทำให้ไอ ไอ ไอดัชนี NASDAQ เนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นไม่รู้กี่เท่าตัวนี่นะ ในเวลาอันรวดเร็ว ใช่ไหมครับ แล้วมันก็เกิด <laughs> เกิดสภาวะเพราะว่าการโป่ง การโป่งพองของบริษัทประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที เหมือนกับการโป่งพองของมูลค่า Market Cap ของบริษัทที่ประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวพันกับ Generative เอ ไอ ในขณะนี้ ฉะนั้นก็ต้องแยกแยะให้ออก บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย เอ ไอ โดยตัวมันเองมันไม่ได้เป็นตัวก่อฟองสบู่
ค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจ เอ ไอ ต่างหากที่ดำเนินโมเดลธุรกิจในขณะนี้ที่เกิดทำให้เกิดความไม่สมดุล ทำให้เกิด เกิด gap เกิดช่องว่างระหว่าง demand supply อ่าระหว่าง <laughs> ไอการลงทุนด้าน เอ ไอ กับกับไอตลาด เอ ไอ ที่มันจะตามมาในอนาคตเนี่ยนะฮะถ้ามันสมดุลมัน matching กันได้ดีเนี่ยมันก็จะพัฒนาของมันต่อไปได้เรื่อยๆใช่ไหม นะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากฝากให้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 คิดคือเราต้องคิดคิดคิดเอ่อ เอ่อต้องตีโจทย์ให้มันให้ให้มันให้ให้มันถูกจุดเราเราถึงวิเคราะห์ได้อย่างอย่างอย่างถูกฝาถูกตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วเขาที่อาจารย์มองเห็นนะคะ การที่ผู้ประกอบการเขาลงทุนมหาศาลนะคะ เพื่อคาดหวังกับการเติบโตในอนาคตนะคะ เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะคะ เพราะผู้ประกอบการเขาก็น่าจะพอเห็นลูกค้าเห็นดีมานด์นะคะ จึงได้ลงทุนกันขนาดนี้เนี่ย มันจะ บอกได้หรือเปล่าว่าคือมันไม่สมดุลหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเล็งเห็นในอนาคตค่ะอาจารย์ มันจะชี้วัดยังไงว่าสมดุลไม่สมดุลนะคะ
ถ้าเผื่อว่าคุณต้องการให้มันสม การมีสมสมความสมดุลระหว่าง demand supply base กับ demand base เพิ่มมากขึ้นเนี่ย คุณจะต้องไม่ทำให้เศรษฐกิจโลกมันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือการเกิด decoupling นะครับ เพราะอะไรครับเพราะยิ่งคุณทำให้เกิดการ แยกแยกแยกฝั่งแยกฝ่ายทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเป็นไงครับ มันก็ทำให้พื้นที่การประกอบการทางเศรษฐกิจและธุรกิจของคุณเนี่ยหดสั้นลงไง ผมถามเลยทำไมเจนเซ่นหวงต้องเดินสายเยอะแยะมากมายไปที่ไหนก็ขายแต่ Blackwell ไปที่ไหนก็ขายแต่ จี พี ยู เพราะเขารู้ไงว่าการที่เขาไม่สามารถเข้าไปในตลาดจีนได้เพราะคำสั่งห้ามของของฝ่ายการเมืองอ่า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 ฝ่าย regulator ในในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขารู้ไงว่าว่าถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเขามีปัญหาแน่นอน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงต้องไปทำ partnership กับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ทั่วทั้งโลกอ่ะไปญี่ปุ่นก็ขายพวกนี้นะครับนะไปร่วมมือกับ SoftBank ไปร่วมมือกับฟูจิสึไม่รู้ว่ากี่ค่ายต่อกี่ค่าย เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ผูกขาดในในในไอ จี พี ยู ตัวนี้ นะครับแต่คำถามมีว่าแล้วพวกนั้นมาซื้อไปแล้วเนี่ย เขาเอาไปประกอบการต่อแล้วมันได้ผลผลตอบแทนที่เพียงพอไหม และกีตาร์ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่า ด้านหนึ่งของ เอ ไอ เนี่ย มันทำหน้าที่เป็น creator เป็นผู้สร้างเป็นผู้สร้าง แต่อีกด้านหนึ่งมันทำหน้าที่เป็น disruptor ด้วย เช่นอะไรครับเช่นตลาดแรงงานอย่างเงี้ย ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นไงครับโอ้โหมันไปเคลียร์อะไรเยอะแยะมากมายทำให้เกิดโอ้โหความเปลี่ยนแปลงของวงการทุกวงการเรื่อง เอ ไอ นี่นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้เกิดการว่างงานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอย่างที่หลายสำนักกล่าวไว้มันอาจจะว่างงานถึง สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่เกินสิบปีข้างหน้านี้นะครับนะ นะมันก็จะเกิดเจอเกิดเจอเกิดอะไรครับเกิด job destruction ขณะที่มันเกิด creation ในในงานใหม่ๆอะไรขึ้นมาบางส่วน และถ้าเผื่อว่าคนจำนวนมากมาย ถูก disrupt มากกว่า งานที่ถูก create ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะกระทบต่อ demand ของคุณไหม demand ที่มารองรับกับไอ้ไอ้เรื่อง เอ ไอ ที่คุณลงทุนไปเยอะแยะมากมายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ Data Center เนี่ย
ค่ะ
หรือแม้แต่ Data Center เองเนี่ยกว่าคุณจะลงทุนตั้งวันนี้อีก สามสี่ ปีกว่ามันจะเสร็จเนี่ย ไอ้ time lag แบบเนี้ยมันจะมีเทคโนโลยีตัวใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อมา disrupt ดิสอ่า Data Center ของคุณต่อไหม เช่นการสื่อสารทางอวกาศอย่างเงี้ยทาง space อย่างเงี้ย นะครับตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่า ชาติมหาอำนาจเนี่ยมันแข่งขันกันเรื่อง space เนี่ยเข้มข้นขนาดไหนโดยเฉพาะยิ่งระหว่างอเมริกากับจีน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วคุณลงทุนไปเยอะแยะมากมายอะไรต่างเยอะมากมายมันไม่ใช่เฉพาะปัญหาเรื่องเรื่อง power เรื่องพลังงานนะ อ่าบางคนออกมาพูดว่าโอ้ตอนนี้ปัญหาเรื่อง
ค่ะ
data center เนี่ยเป็นปัญหาจากพลังงานไม่เพียงพอ เพราะว่าไอ้ไอ้ จี พี ยู เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะแยะมากมายเหลือเกิน นะครับนะอะไรทั้งหลายเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลกที่มันเป็นโลกที่ สร้างศักยภาพของการ คิดค้นใหม่ๆขึ้นมาอย่างอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะมีไอ้ DeepSeek Effect เนี่ยเกิดขึ้น ใหม่ๆได้ไหม นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเรารู้แล้วว่าบางชาติอย่างจีนขนาดนี้โอ้โหคนมันเป็นพันล้านคนนะ ไอ้นักวิทยาศาสตร์สายสเต็มเนี่ยมันมีไม่รู้กี่ล้านคน และตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือก็คือคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ
และตอนนี้นะสิ่งที่กีตาร์ต้องช่วยผมสังเกตด้วยก็คืออะไรครับ ตอนนี้มันมีสตาร์ทอัพที่มันบ่มเพาะ เรื่อง ใหม่ๆทางด้านเทคโนโลยีนะ และบอกบ่มเพาะขึ้นมาได้ถึงขนาดหนึ่งแล้วมันขายต่อฮะไปขายให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยไปเอาไปเอาไปพัฒนาต่อ
ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วตัวเองก็ไปครับนอกจากคุณคุณได้รายได้จากการขายอันนั้นไปแล้วเนี่ยคุณยังอะไรคุณยังมีส่วนเข้าไปร่วมทุนด้วย ซึ่งเกิดขึ้นมากในขณะนี้คืออุตสาหกรรมยา อย่างในจีนเนี่ยขณะนี้เขาเขาคิดไอสารยาตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาเช่นสารรักษามะเร็งแต่ถ้ายังอาจจะยังคิดไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่ เพราะจำนวนมากมันมาจากพวกสตาร์ทอัพไง ยังไงครับเขาว่าขายบริษัทยายักษ์ใหญ่ต่อไปพัฒนาต่อโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเผื่อคุณทำสำเร็จเนี่ยและขายได้แล้วคุณต้องแบ่งกำไรให้เขากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในจีนในขณะนี้และคำถามคือก็คือว่าอะไรครับ มันก็จะเกิดกระบวนการ disruption อย่างมากมายและอย่างต่อเนื่องและอย่างยังมีพลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับฉะนั้นแล้วบริษัทเทคโนโลยีที่ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่คิดว่าตัวเอง ยิ่งใหญ่เหลือเกินขนาดนี้คุณยังมีโอกาสถูก disrupt ได้ไหมในอนาคต นะอันเนี้ยผมอยากให้ให้ให้ไปช่วยช่วยคิดต่อ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง quantum computing อะไรทั้งหลายนะฮะซึ่งคงจะตามมาในอนาคตนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่อนาคตอันใกล้ก็ตามเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ แล้วแบบนี้มันจะสะท้อนออกมาผ่านทางระบบการเงินหรือว่าตัวของสกุลเงินของสหรัฐไหมคะอาจารย์คะอย่างเงินดอลลาร์ถ้าจากระบบการเงินที่ดูมีเหตุมีผลนะคะแต่ว่าคือถ้ามันมีการบิดเบือนมากๆเนี่ยมันก็จะไปแสดงออกทางฝั่งตลาดเงินได้ไหมคะอาจารย์คะ
แน่นอนเลยนะในสุดแล้วเป็นไงครับ คุณใช้ลมปากไปเรื่อยๆเนี่ยมันถามว่าคุณจะกลายเป็นพระร่วงได้ไหม ก็คือมีสักความศักดิ์สิทธิ์ของลมปากอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใช้วาทะใช้แรงต่างบริหารตลาดเงินตลาดทุนอย่างที่เป็นอยู่ขนาดนี้นะครับผมว่ามันอีกสักพักหนึ่งมันก็เริ่มมันก็จะเริ่มแป๊กนะฮะและเมื่อเริ่มแป๊กและขณะที่คุณทำลายไอ้กลไกของหลักตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินการคลังของคุณก็ดีที่เราเรียกว่านโยบายเศรษฐกิจมหภาคไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วคุณจะมีเครื่องมืออะไรมาบริหารจัดการต่อ และอันนี้มันจะ discredit คุณรู้ว่าเพิ่มเครดิตให้คุณ ในแง่ของการที่คุณเป็นเมืองหลวงของระบบทุนนิยมโลกสหรัฐอเมริกามันถือว่าไปเลยครับ มันเป็น global center of capitalism ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างมัน distort หมดในขณะนี้เราก็เห็นเลยไม่ distort ระหว่างประเทศอย่างเดียวนะครับ เช่นไปเก็บภาษีไอ้ reciprocal tariff ก็ดีไปใช้นโยบายเรื่องของการ subsidize เยอะแยะมากมาย และอเมริกาขณะนี้มันเริ่มเป็นอะไรครับ มันเริ่มมีความเป็น state capitalism อย่างชัดเจน ก็คือรัฐพยายามเข้าไปถือหุ้นในกิจการต่างๆ เช่นเข้าไปถือหุ้น
ค่ะ
Intel ไปถือหุ้นไอ้ Applied Material เอ็ม พี Material ใช่ไหมครับอ่าที่ทำไอ้เรื่อง Rare Earth นี่นะฮะไปถือหุ้น Applied Material สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถือ Intel สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไงครับ พอคุณเริ่มไปถือหุ้นปุ๊บตอนเนี้ยบรรดา Fund Manager บรรดาบรรดาผู้จัดการกองทุนในอเมริกาเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรในการทำ Fund Fund Management ของเขาครับกีตาร์ครับเรามาช่วยกันคิดช่วยวิเคราะห์หน่อยเขาใช้อะไรครับ
ใช้อะไรคะอาจารย์
เขาดูว่าทรัมป์กำลังจะไปแทรกแซงบริษัทไหนไง
อ๋อ
เช่นเลยครับพอเข้าไปซื้อ Intel สิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดประมาณสักใกล้ๆ เก้าพัน ล้านเหรียญนะครับมันก็คือแปลมาจากไอ้เงินให้ความช่วยเหลือของของเอ่อโจไบเดนแหละรัฐบาลเข้าไปถือหุ้นแทนแล้วก็ไปดึงเอาใครครับดึงเอาเจนเซ่นหวงมาถือหุ้นอีก ห้าพัน ล้านเหรียญใน Intel เป็นไงครับหุ้น Intel มันดีทันทีในวันเดียวแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอกระทรวงกลาโหมของอเมริกาเนี่ยไปถือหุ้นไอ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  เอ็ม พี อ่า เอ็ม พี Material เนี่ยนะครับที่ทำ rare earth เนี่ยเป็นไงครับหุ้นมันดีดทีเดียว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แล้วเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถามเถอะว่าบรรดา fund manager ใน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 อเมริกาหรือแม้แต่ในโลกเองนี่นะครับคุณจะใช้ เอ ไอ เทรดได้ได้อีกต่อไปเหมือนเดิมไหมถึงแม้คุณจะมี เอ ไอ ที่ฉลาดมากขึ้นอย่างมากมายก็ตามเนี่ย ใช่ไหมอันนี้คืออะไรครับนี่คือ การ distort economic ครั้งสำคัญในสหรัฐอเมริกา นะครับและการทำให้กลไกของระบบทุนนิยมที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะฮะที่มันสร้างอเมริกาขึ้นมาเนี่ยถูกบิดเบือนและแม้แต่ ค่อยๆถูกบ่อนซ่อนและทำลายไปเรื่อยๆ นะครับและในสุดเองครับ แต่ที่อื่นเขาไม่ได้รอคุณไงอย่างตอนนี้อย่างอย่างประเทศที่ไปคนละฝ่ายกับอเมริกาเขารอคุณไหมอย่างจีนอย่างเงี้ย ถ้ากีตาร์มองดูให้ลึกๆแล้วนะครับขณะนี้ทรัมป์พยายามเลียนแบบจีนนะครับ ก็คือทำให้บทบาทของกิจการต่างๆมันมีความเป็นรัฐวิสาหกิจเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่ารัฐยังไม่ได้ถือหุ้นใหญ่นะครับแต่ว่าคุณถือหุ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วในในในกระบวนการการถือหุ้นเนี่ยนะฮะนะครับ
ค่ะ
นะ อ่าคุณก็สามารถตั้งกรรมการบอร์ดมนุษย์อ่าจะเข้าไปบริหารจัดการในบอร์ดอ่าอ่าของของของบริษัทได้อยู่แล้วใช่ไหมครับนะอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็มีอำนาจรัฐเข้าไปเกี่ยวพันด้วย ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้ามีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเป็นครับ ระยะยาวแล้วเนี่ยไอ้คนที่มันเล่นหุ้นแบบ value investor มันจะไอ้พวก วี ไอ มันยังยังจะมันน่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือลดน้อยลงลงครับกีตาร์ครับเรามาช่วยกันคิด คุณกล้าถือหุ้นอเมริกายาวๆไหมถ้ามันเป็นอย่างนี้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ